รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
โอ้โหน้ำกระจายเลยพวกเราสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับ
ครับลุง
สวัสดีครับเก็บรบกวน
เชิญทานน้ำมะพร้าวก่อนครับ
ครับผมอ่า
ครับ
แต่ว่า
โอเค
หลอดเดี๋ยวผมมีหลอด พิเศษไม่เราไม่ใช้หลอด
อ่าไม่เป็นไรนะ
เออ
เออไม่ได้ครับ
กันเองกันเอง
ไม่ให้ด้วยไม่ให้ไม่ให้ไม่
มะพร้าว
ทำไม
ให้กินด้วย
ทำไมใช้หลอดไม่ได้
ทำไม
ก็ เราทำออร์แกนิกแล้วก็ ทุกอย่างจะต้องเป็นย่อยสลายได้เออ
อืม จะมาใช้หลอดพลาสติกไม่เอาแล้วเลิก
ก็ไม่เอาเออรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือต้นอะไรฮะ
ต้นอ้อ
โอ้ยดูดิ
ไม่ใช่ไม้เรียวใช่ไหมฮะ
ก็ใช้ใช้ด้วย
ใช้เป็นไม้เรียวได้ด้วย
ถ้าถ้าไม่ใช้ก็จะโดนไม้เรียว
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้โดนไม้เรียวต้นอ้อ
ต้นอ้อ
อ๋อต้องมีส่วนออกไปอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีข้ออยู่ตรงกลางเหรอคุณ
อ๋อ
ใช่ใช่อ้าวคนที่หนึ่ง
ลุง อ่า
คนที่หนึ่ง
อันนี้ใช้ดูดทางไหนฮะ
ได้สองด้านเลย
กลิ่นเหมือนแบบเหมือนอ้อยอ่ะเหมือนต้นอ้อยอ่ะคุณผู้ชมใช่ไหมฮะ
อ่ามัน อ่า
อ้าวอันนี้ไม่ต้องแทง เพราะว่ายาวข้อยาว
ข้อยาว
มันเหมือนไม้ไผ่อ่ะกินเหมือนกินไม้ไผ่อ่ะ
เออเออ
แต่อันนี้
นี่
อันนี้จะเป็นพิเศษ
อันนี้ให้โจ๊กนะโอ้โจ๊ก
โอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมขอขอให้โจ๊กใหญ่กว่าของคนอื่น
ของผมอ่ะ
สันนิษฐาน
นอกจากจะไม่ใหญ่และสั้นด้วย
ทำไมขอให้โจ๊กมันถึงใหญ่กว่าของคนอื่นนะลุง
สันนิษฐานนี่มีเซนส์มีเซนส์
เรา เรา
โอ้โห
เรา ไหนๆเป็นธรรมชาติมันก็จะไม่ไม่มีสายเดียว
อ้าวระวังนิ้วระวังนิ้วด้วยระวังนิ้ว
ก็ถ้าจะเอายาวก็ต้องทะลวงอ้าว
อ่า
อ่า
มันอาจจะ
โอ้โห ท่อเขาเบิ่มมากเลยฮะ
อ่าลองดูลองดูดูดแล้วให้ความรู้สึกเป็นไงเราไม่ใช้หลอดพลาสติกนะฮะ
โอเค
นี่ คุณโจ๊ก คุณโจ๊ก
ตาเหลืองทำไม
เอาพยุงไว้พยุงไว้เดี๋ยวจะเป็น
จะตาเหลืองทำไม
จะเป็นลมใช้
เปลี่ยนเปลี่ยน
นี่ใช้อันนี้ดูด น้ำหอมนะฮะนี่ อืม
เฮ้ยโคตรเจ๋งอะเจ๋งไหม พี่เคยเจอคุณลุงครั้งหนึ่ง
เฮ้ยพี่
เสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเชิญคุณลุงมาออกรายการ
น้ำมะพร้าวโคตรหอมเลย
ครับ
แล้วอร่อยไหม
อร่อย
อ่าเดี๋ยวจะให้กินช้อนแบบ
ช้อนแบบโบราณ
โบราณ
ครับ
คุณลุงครับแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยฮะคุณลุงชื่ออะไรมาจากสวนที่ไหนยังไงฮะ
เออผมชื่อวิทยาเลี้ยงรักษาทำสวนมะพร้าวอยู่ที่อำเภอสามพรานนครปฐมครับก็ทำเป็นแบบปลอดสารเคมี
นี่ โอ้โห
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
เฮ้ยลองช้อนลองช้อนดู
ออร์แกนิก ออร์แกนิกแท้ๆลูกชาวสวนก็ต้องกินอย่างนี้นะ
เขาใช้อันนี้เป็นช้อน
ใช่อ่าแบบนี้นะฮะพี่ลิง นี่เต็มเต็มคำลุย
กินไง
มันนุ่มไหมนุ่มไหม
อ่ะนี่ของพี่
ของดีเหลือเหลือน้อย
สุดยอดสุดยอด ใช่ฮะ ยก ยกนิ้วโป้งให้ผมทำไม
อร่อย
ถ้าผมขายห้าสิบบาทจะซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อครับซื้อ
เพราะว่าหนึ่งน้ำหวาน
ซื้อซื้อ
ครับ
ใช่
หอมไม่เหมือนที่เราไปกินทั่วไปมันจะติดออกเปรี้ยวๆอ่ะ
ได้
แล้วยิ่งเนื้อ ผมมีความรู้สึกเหมือนผมกินตอนสิบขวบสมัยก่อนที่บ้านอ่ะ
โอ้โห
ที่ระยองมันเป็นเหมือนธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นอ่ะ
ครับ
คือมันไม่มีอะไรปรุงแต่งสารเคมีแล้วมันออกหวานนุ่ม
ใช่ หอมหวาน บางที่ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานจะมันจะเปรี้ยวแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเอา
ใช่
ก็ ก็เปรี้ยวได้แต่ว่าของเราไม่เปรี้ยว
เอ้ย
มะพร้าวยำแล้วครับ
เออ
ทำไมทำไมมะพร้าวสวนของคุณลุงวิทยาถึงหอมหวาน
เดิมที่ใช้สารเคมีผมทำต่อจากคุณแม่มาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะ
ครับ
ใช้สารเคมีอยู่ ดั้งเดิมมันเนื้อบาง
เนื้อบาง
น้ำจะเปรี้ยว
อ๋อ
น้ำจะหวานต่อเมื่อเนื้อเนี่ยหนามากแล้วเนื้อเนื้อทานไม่ได้แล้วน้ำถึงจะหวานถึงทำปลอดสารเคมีก็เหมือนกันถ้าทำไม่ลึกซึ้งทำไม่ไม่เอาจริงเอาจังเท่าผมอ่ะ
ครับ
อืม
บอกว่าตัวเองบอกว่าปลอดสารแล้วก็แค่ไม่ใช้สารเคมีก็ยังมีการตัดเตียนขนขน เปลือกขนขยะออกไปทิ้งนอกแปลง
อ่าฮะ
สวนดวนเลี่ยมเลยแต่บอกว่าเป็นอินทรีย์มันก็ยังได้น้ำมะพร้าวเหมือนเหมือนกับเหมือนกับทั่วๆไปแต่ของผมเนี่ยใช้เปลือกมะพร้าวใช้ ขยะใช้ใบไม้ผักตบชวาทำปุ๋ยอย่างที่ไปเที่ยวสวนน่ะก็จะจะเห็นว่าสวนผมมันรกเป็นเป็นป่าธรรมชาติแล้ว
อ่า
อ่า
ในเมื่อหน้าดินมีอินทรีย์วัตถุมีหญ้าปกคลุม
ครับ
ครับ
ห่มดินเอ่อมีความชื้นรากฝอยหาอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงลูกได้ได้ตลอดเวลามีอาหารแล้วก็รากฝอยเพราะว่าถ้าถ้าทั่วๆไปในหน้าดินแห้งรากฝอยจะไม่สามารถจะขึ้นมาหาอาหารหน้าดินได้
ครับ
มันก็จะจะไม่มีอาหารไปเลี้ยงลูกความหวานก็จะไม่มีเนื้อที่ต้องการมามากที่สุดคืออย่างที่บอกใช้ช้อนตักแล้วมันนิ่มพอดี
อืม
ต้องนิ่มพอดี
อืมอันนี้นิ่มพอดีมากเลยนะ
ส่วน ส่วนบางอันที่เนื้อหนานิดนึงน้ำจะหวานเจี๊ยบเลยบางคนบอกว่าเออถ้าไม่เห็นเนี่ยนึกว่าผมเอาสลิงฉีดน้ำตาลไปในลูก มะพร้าวเราไม่ได้หอมหวานเฉพาะเนื้อแล้วมันลามมาถึงเปลือกอยากให้กิน
เฮ้ยจริงว่า
เฮ้ย
มิติใหม่นะครับแห่งการกินมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ
คือ
เรากินเปลือกมะพร้าวได้แล้วนะครับ
G p a s Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใสไม่มีสี
เนื้อที่ต้องการมามากที่สุดคืออย่างที่บอกใช้ช้อนตักแล้วมันนิ่มพอดี
ต้องนิ่มพอดี
อืมอันนี้นิ่มพอดีมากเลยนะ
ส่วน ส่วนบางอันที่เนื้อหนานิดนึงน้ำจะหวานเจี๊ยบเลยบางคนบอกว่าเออถ้าไม่เห็นเนี่ยนึกว่าผมเอาสลิงฉีดน้ำตาลไปในลูกแล้วเรื่องความหอมพอทำแบบนี้ปุ๊บ ความหอมจะจะพิเศษกว่าเดิม เพราะธรรมดาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยรสชาติความหอมจะจะเฉยๆแต่พออย่างเงี้ยมันมันดึงคุณสมบัติของความหอมมาเพราะว่าต้นพันธุ์ของเราเนี่ยเป็น เป็นต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีที่เดิมที่สัมพานที่อื่นๆก็เอาพันธุ์จากสัมพานไปแล้วมะพร้าวของเราเนี่ย
แล้วก็กระจายไปทั่ว
กระจายไปทั่วโดยเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วอ่ะก็มีการมันกลายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมแต่ก่อนเนี่ยจะปลูกกันน้ำหอมกับน้ำหวานแยกกันชัดเจนแต่ตอนเนี้ย
อืม
มันเป็นพันธุ์ซึ่งกลายพันธุ์มาแต่ของเราเนี่ยปนกันก็เลยโชคดีก็จะมีต้น
อ่า เราก็ได้มีอันนี้อยู่
ลูกไหนหอมก็จะเตะจมูกเลยบางทีคนขับรถผ่านไปวางข้างทางนะ
อ่า
ย้อนกลับมามะพร้าวเราไม่ได้หอมหวานเฉพาะเนื้อแล้วมันลามมาถึงเปลือกอยากให้กิน
เฮ้ยจริงป่ะ
เวอร์
หลอกเป้าแกงเป้าลุงให้กินเปลือกแกงหรือเปล่า
เออเพราะว่า
เออมันไม่ฝาด มันไม่ฝาดมาก
มันไม่ฝาดมันมันยังคงมีความฝาดอยู่แล้วก็มัน
มีความฝาดแต่มันไม่ฝาดมันต้องลองลองให้น้องๆลองไอ้โจ๊กเงี้ยมันไม่ค่อยรู้ไง
มัน
ชิมมั่งชิมมั่ง
ชิมเปลือกมะพร้าวแล้วตอนนี้
ลุงชิมเปลือกชิมเปลือกเรามาถึงขั้นมิติใหม่นะครับแห่งการกินมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ
คือ
เรากินเปลือกมะพร้าวได้แล้วนะครับ โอ้โห
แหมคุณ คุณทำเล่นไป
อ่ะ
ไอ้ลูก สาคูอ่ะเม็ดสาคูอ่ะก็เอามาจากต้นเหมือนต้นมะพร้าวเงี้ยต้นปาล์มก็เอา
อ่า
อันนี้ดมก่อนเลยนะ
ต้นมัน
หอมนะ
เห็นไหม ปกติมันจะฝาดกว่านี้
เออ
ไม่เคย
ไม่ฝาด
ไม่ค่อยฝาดใช่
ฝาดน้อยฝาดน้อย
อืม
ฝาดน้อยแล้วน้ำ แล้วน้ำมันฉ่ำ
ฮะ
ไหนบอกไม่ฝาก
มี <laughs> ตอนนี้หลังจากที่เราไปเที่ยวสวนเพื่อนๆซึ่งปลูกมะพร้าวเขาไม่มีการกองขยะเป็นกองเท่าผมแล้วสวนเขาไม่รกเท่าผม
ครับ
ของเราคอนเซปต์คือสวนต้องรกงั้นเราไปดูสวนกันหน่อยไหมไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนเพื่อนนะ
ดูดู
แล้ว เป็นเหตุผลให้มะพร้าวเนื้อน้ำหอมหวานขนาดนี้ผมโม้ได้แล้วว่ามะพร้าวผมอร่อยที่สุด
อ่า
ในโลกก็ว่าได้
แล้วก็รกที่สุดในโลกไปดูสวน
ลกขนาดไหนขอชมหน่อยฮะ
เออ
ขอแม่งยก
นี่เฮ้ยแต่มันดูดีจริงๆนะ
เอาเลยพุทธ
ทำสวนมะพร้าวมาแปลงนี้รับช่วงจากแม่ก็ประมาณสิบปีต้นมะพร้าวที่เห็นก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีแล้ว ที่เหตุผลที่มาทำปลอดสารเคมีเพราะเราเนี่ยแพ้สารเคมีเราได้กินสารเคมีเราก็ปวดหัวแล้วเหงื่อออกแล้วเราก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ใช้สารเคมีเริ่มจากการที่หยุดใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วก็เริ่มเลี้ยงผักตบชวาในร่องแล้วก็มาวางที่โคนต้นพอมีผักตบชวาแล้วมีมีอินทรีย์วัตถุหญ้าเริ่มขึ้นเต็มร่องเราหยุดใช้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีปุ๋ยหมักหรือว่าเกลืออะไรต่างๆเราให้อินทรีย์วัตถุมันเลี้ยงหน้าดินคุมห่มหน้าดินรสชาติมะพร้าวก็พัฒนาขึ้นด้วยจากการที่อินทรีย์วัตถุมากขึ้นทุกปีทุกปี
โอ้ลกๆเลย ลกจริงๆลกมาก
ตรงนี้เดิมเลยทีแรกเนี่ยมันแห้งเพราะว่าน้ำมันชะดินไปหมดเหลือแต่รากมะพร้าวแห้งๆแล้วมันสูงกว่าข้างๆพอเทปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยให้ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้หรือเศษเปลือกมะพร้าวเนี่ยทำให้ตรงนี้ชุ่มชื้นพอตรงนี้ชุ่มชื้นน่ะรากมะพร้าวจะขึ้นมาหาอาหารหน้าดินได้คือริมนี้เป็นน้ำแต่ผมผมตั้งใจกองให้เป็นภูเขาตรงเนี้ยเพราะว่ามันทำให้อากาศระบายขึ้นยากถ้าเกิดข้างๆเนี่ยที่ไม่ใช่กองกาบมะพร้าวเนี่ยอากาศในดินระบายได้รากพืชขึ้นมากินออกซิเจนพร้อมกับอินทรีย์วัตถุได้ คราวนี้เปลือกกับผักตบชวาที่เราวางตรงนู้นอ่ะมันใหม่ต้นมะพร้าวยังยังคงกินไม่ได้เพราะมันยังไม่ย่อยทีนี้เราพอทิ้งไปสักพักหนึ่งมันจะมีไม้เลื้อยหรือว่ามีต้นหญ้ามาคุมแล้วความชื้นจะมามันจะมีตัวปลวกมากินเนี่ยมันเริ่มเริ่มย่อยเป็นปุ๋ยแล้วรากพืชเนี่ยจะขึ้นมาใส่พวกนี้กินเป็นอาหารก็มันจะเป็นชั้นของมันนะอันเนี้ยข้างล่างเนี่ยน่าจะประมาณครึ่งปีแต่ชั้นบนที่เราเห็นเนี่ย ก็ประมาณเดือนหนึ่งมันจะไล่ลงไปไง
จากเปลือกมะพร้าวที่เห็นเนี่ยที่เอากลับไปอ่ะแล้วก็เอากลับไปมันก็ย่อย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 จนเป็นปุ๋ยธรรมชาติของมันเอง
ครับครับมันก็เริ่มย่อยตั้งแต่ข้างล่างแต่จริงๆแล้วผมไม่ไม่ต้องการขนมาตลาดหรอกผมต้องการปอกที่โคนต้นต้นไข่ต้นมันต้นไหนออกดอกออกลูกดก
อ่า
เขาก็ได้ปุ๋ย
อืม
ของเขาเยอะต้นไหนไม่มีลูกก็อดไป
อืม
เราก็อยากจะให้เขาได้กินผลผลิตของเขาซึ่งเขาผลิตเองต้นต่อต้นต่อต้นเขาจะได้พัฒนาของเขาไปไปเรื่อยๆ
โอ้โหเหมือนเลี้ยงลูก
แต่ทีนี้พอพอเราขนขนมาแล้วเนี่ยลูกค้าชอบให้เรามานั่งเฉาะได้เห็นการเออเห็นสดๆแล้วก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเออของเราสดบางคนที่ละเอียดหน่อยเขาบอกดูคั่วสิยังใหม่
เห็นสดๆอ่า
ตัดใหม่ๆเลยก็เออเราก็เลยเอามาโชว์แล้วพอเรามาโชว์เสร็จแล้วเราก็ต้องเอากลับไปไว้ที่เดิมเขาแต่ตอนนี้ก็ที่เดิมจำไม่ค่อยได้แล้วก็ไปไปกองไว้
อ่า ก็สุดท้ายก็เอากลับสวนเนี่ยมันก็ไม่เอาขยะมาทิ้งที่ที่กรุงเทพมาทิ้งที่ในเมือง
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าถ้าผมขนมะพร้าวมาครึ่งคันรถหนึ่งคันรถแล้วมาทิ้งไว้เนี่ยเขาก็ไม่ให้ผมขายแล้ว
อืม
เขาก็ไล่กลับเพราะว่าผมขนขยะมาทิ้งในเมืองเป็นนั่นไม่เป็นมิตรกับ
อืม
ชาวสวนมะพร้าวแล้ว
ถ้าอยากจะไปเยี่ยมชมอยู่ตรงไหนนะครับ
คลองจินดา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเปิดเข้าไปถ้า สวนมะพร้าวลุงวิทย์ก็จะถึง
สวนมะพร้าวลุงวิทย์เราขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับอยู่ที่นครปฐม
<laughs> ครับผม
ก็ไปติดตามกันได้เข้าไปโทรไปก่อนก็ได้
ครับ
นะไปหาคุณลุงจะไปเยี่ยมสวนหรือจะไปอะไรแต่ถ้าจะไปลุงวิทย์จะมาหาเราที่กรุงเทพมีงานแถวไหนก็ลองถามลุงวิทย์ดู
ครับผม
จะได้มากินแบบว่าธรรมชาติเป็นออร์แกนิกแล้วหลอดก็ยังเป็น ออร์แกนิกด้วยนะครับเนี่ยสุดยอด
โอ้ใช่ แล้วกินจากหลอดอันนี้อร่อยกว่าด้วยนะฮะ
เออเก๋มากเลยเอาวันนี้ลุงวิทย์ขอบคุณมากนะครับที่มาในรายการของเรานะครับแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะลุงวิทย์นะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ครั
ั
บ
บ
บขอบคุณครับ
เอาไปติดตามกันนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บสวัสดีค่ะ
สองสาวครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สองสาว
สองสาว
ค่ะ
สองสาวดาวเต้น
นี่
ใช่
อ่ะมิวสิกมา
ดีนะ ดีนะลงที่ว่าดาวเต้น
เต้นหน่อยฮะ
เออเออ
โอ้โหกลัวไปดาวอื่นมาก
ชีวิตทุกวันนี้วุ่นวายอยู่กับการเลี้ยงเลี้ยง
ดูแล
เลี้ยง
ดูแลแม่
เลี้ยงสารพัด
ดูแลแม่ดูแลพ่อแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่พอ
ดูแล
อืม
เราก็เลยรับน้องน้องหมามาอีก
เป็นภาระชีวิตไหม
เป็นภาระที่เราเต็มใจแต่ว่าท้ายที่สุดก็มีความสุขแหละพี่
แล้ว แล้วพอจะต้องไปเล่นกับมันมันก็จะลำบากฮะคนแก่แล้วมี
โดยรวมคุณแม่
อืม
ปัญหาไหมก๊อบแก๊บไหมเวลา มาโลกมาโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ย
แต่หนูจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาหนักมากเกี่ยวกับเรื่องของข้อเรื่องของเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
อ
อ
คือืถ้าย้อนกลับไปต้องบอกว่าอย่างคุณพ่อของลิตาเขาเป็นคนทำงานด้านของบริการนะคะ
ม อื
เขาเป็นคนทุ่มเทกับงานมากจริงๆแล้วก็งานของเขาอย่างแรกคือยืนนานเดินเยอะแล้วก็ต้องก้มๆเงยๆเพื่อที่จะบริการลูกค้า
ม อืม อืม อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างต่ำหนึ่งวันเนี่ยเขาจะทำงานสิบสองชั่วโมง
อืม
อุ้ย
อันนี้คืออย่างต่ำเพราะว่าเขาไปตั้งแต่หกโมงทำถึงหนึ่งทุ่ม
เยอะ เหรอทำเยอะนะเนี่ย
ทุกวันใช่ทุกวันจนหลังๆอ่ะเราก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วแหละว่าเขาเริ่มไม่ค่อยไหว
อืม
หมายถึงว่าเวลาลุกเวลาเดินเขาดูเริ่มลำบากมันเหมือนคนที่มีอวัยวะสามสิบสองแต่ใช้งานไม่ได้
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นเขาฝืนมาตลอดสี่สิบปีค่ะถามว่าทำไมไม่ไปหาหมอเ
อืม
เออ
พราะเขาอะกลัวเสียตังค์เยอะ
เออ
แล้วถามว่าทำไมไม่หยุดทำงานมันเพราะว่าเขาหยุดไม่ได้เพราะอาชีพเขามันเป็นอาชีพหลักที่เลี้ยงครอบครัว
อืม
อืม
วันหนึ่งอะหนูได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนพ่อเขาบอกพ่อล้ม
เออ
อืม
เฮ้ย
แล้วภาพที่เปิดไปที่ห้องเขาก็คือ เขานั่งกุมเข่าอยู่ไม่พูดเลยเลยแต่หน้าซีดมาก
อืม
เออ
ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วหนูต้องรีบพาเขาไปหาหมอ
อืม
อืม
ก็ได้เจอคุณหมอแล้วก็คุณหมอเขาก็บอกเลยว่าคุณพ่อมีปัญหาเข่า
อืม
โดยที่คอลลาเจนที่อยู่ในข้อเนี่ยมันหายไป
อืม
คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าวิธีการรักษาอะไรเงี้ยที่ง่ายที่สุดก็คือหมอจะให้ฉีดเข่าหนูก็เลยบอกว่าแล้วมันมีวิธีอื่นไหมอะที่จะรักษาพ่อหนูได้โดยที่พ่อหนูไม่ต้องเจ็บตัว
อืม
มีหรือ
อืม
อืม
เปล่าเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมีอีกหนึ่งวิธีก็คือก็ในเมื่อคอลลาเจนหมด
อืม
ก็ใช้วิธีเติมเข้าไป โดยการเติมเราก็จะเติมด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดคือการทาน
อืม
เออ
แต่เงื่อนไขเดียวก็คือคุณจะต้องทานเป็นคอลลาเจน type ทูตัวเดียวกับที่อยู่ในข้อเท่านั้น
อื
เอ
เพราะฉะนั้น ซี ซี Calcium and Collagen แทบจะเป็นตัวเดียวในตลาดเลยที่กล้าเขียนว่าคอลลาเจน Type ทู เอาไว้ที่หน้ากล่อง เพราะว่าเขาใส่ในปริมาณที่มากพอ และที่สำคัญตัว ซี ซี Calcium and Collagen อ่ะเขามีคอลลาเจน Type ทู แล้วเขาก็ยังเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกได้ด้วย ก็คือเขามีแคลเซียม ซึ่งเป็นแคลเซียมที่คุณภาพดีที่สุด เขาก็เอามาใส่ไว้ในนี้
อืม
แล้วก็ยังมีวิตามินซี วิตามินดีด้วย ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมและคอลลาเจนได้ดี
มันเป็นตัวนำพา
ใช่ลิตาก็เลยให้คุณพ่อเขาทาน ต้องบอกว่า
แล้วพ่อกินแล้วเป็นไง
พ่อชอบ เพราะว่าทานง่าย
เออ
อร่อย
ครับ
รสเป็นรสผลไม้คือทานแล้วสดชื่น แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของความหวาน เพราะเป็นความหวานที่ไม่มีน้ำตาล
อืม
ครับ
ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลเลย
อืม
สามารถทานได้สบายมาก
เนี่ยเนี่ย
นี่คือกิจวัตรที่เขาทำจริง ๆ ทุกวันนี้ เพราะว่าน้องหมาเนี่ยตาบอด
เออเออ
เขาจะต้องตามเสียงซอยเท้าเท่านั้นพ่อลิ
อ๋
เออ
ตาเลยต้องซอยเท้าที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 เพื่อที่จะให้อะ
อ ให้เขาตามมา
อ๋อ
เดินตามเสียง
โอ
ไม่ถ้าเจ็บเข่าทำอย่างนั้นไม่ได้
้
ใช่ ตอนนี้เขามาล้างรถ
เออ
ขัดล้อรถ ก้มยองๆได้
โอ
นี่เป็นสิ่งที่คุณพ่อรักที่สุดคือเขาชอบ
้ ปีนจ้าระวังนะคุณพ่อขา
เออระวัง
เป็นหิ้งพระ เป็นหิ้งพระ แล้ว
โอ
อ๋อ
เขาเป็นคนไหว้พ้ระเขากลับ
เขาต้องขึ้นลงอย่างเงี้ย
ใช่ เขาขึ้นบันไดได้สบายมากกลับขึ้นไปนอนชั้นสอง
คนแก่พอกระดูกมัน
อืม
อืม
มันสมบูรณ์หน่อยดีขึ้น
อืม อืม
ข้อดีขึ้นเวลาไปทำงานเนี่ยมันไม่เหนื่อย
อืมใช่แล้วเขาอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว เขาก็กลับขึ้นไปสวดมนต์คุกเข่าไหว้พระได้ปกติ
โอ้ทำกิจกรรมที่ตัวเองรักได้
เออ เออดี
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นลิตาก็เลยอยากจะย้ำว่าใครก็ตามที่มีปัญหาแบบคุณพ่อของลิตา
เออเออ
ผู้สูงวัยทุกท่านหรือแม้แต่ผู้หญิงที่คุณใส่ส้นสูง คุณผู้ชายที่ออกกำลังกายหนักๆ อยากให้ลองตัวนี้จริงๆค่ะ
อืม
ซี ซี Calcium and Collagen เพราะว่าปกติเนี่ยสองกล่องเนี่ยนะคะ ราคา สองพันสี่ร้อย บาท
ครับ
แต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษค่ะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และรีบโทรมาให้ทัน ห้าสิบ สายแรกนะคะ คุณได้รับฟรีไปอีก สอง กล่องเป็นทั้งหมด
เป็นสี่
สี่ กล่องราคา
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ ค่ะ at ที เอส เอ็ม เก้าสิบเก้าลิตาเชื่อว่าหลายคนซื้อลอตเตอรี่
ครับ
คุณยังเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย แล้วทำไมคุณถึงเอาเงินจำนวนนั้นน่ะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณไม่ได้
อืม
อืม
และที่สำคัญสำหรับผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ลิตาบอกว่าเขาไม่อยากเสียเงินเยอะ และพยายามเก็บเงินไว้เยอะ ๆ แต่ถามว่าระหว่างทาง ถ้าไม่ดูแลตัวเอง
ครับ
เงินที่เก็บไว้ท้ายที่สุดเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแพงกว่านี้มาก
ใช่
อืม
ๆลิตามั่นใจแล้วลิตาเลือก ซี ซี Calcium and Collagen ให้คนที่ลิตารักที่สุดทาน เพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้สองกล่องปกติ
อืม
สองพันสี่ร้อย บาทค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และถ้าคุณโทรมาทาน
ครับ
ห้าสิบ สายแรกนะคะ ฟรีอีก สอง กล่อง เป็นทั้งหมด สี่ กล่อง ราคา หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โทรศัพท์มาได้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า แอท ที เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า
เก้าเก้า
ครับ
อย่างลิตาตอนนี้ลิตาขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบเต็มตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองก็เป็นหนึ่งคนที่หยุดทำงานไม่ได้
อืม
พูดกับหัวหน้าครอบครัวทุกๆคนก็คือคุณเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะถ้าคุณล้มนั่นหมายถึงว่าคนทางครอบครัวของคุณก็ล้ม
ใช่ ก็จะลำบาก
ลำบากอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วมันปฏิเสธไม่ได้ว่าร่างกายของเราเป็นเครื่องมือทำมาหากินที่ดีที่สุดแล้ว อิสระมันมีอยู่สองแบบคืออิสระทางใจกับอิสระทางกาย
ครับ
พออายุเยอะขึ้นมันมักจะเหลือแต่อิสระทางใจ แต่ทางกายมันไม่ไปพร้อมกับใจแล้ว เพราะฉะนั้นย้ำแบบนี้เลยว่า อนาคตคุณพ่อคุณแม่ของคุณอยู่ในกำมือของคุณ
อืม
และย้ำอีกว่าถ้าไม่เห็นผลเราคืนเงินคุณจริงๆ วันนี้ สี่ กล่องนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นรีบโทรมานะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ ค่ะ แอท ที เอส เอ็ม เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าเก้า
เรื่องข้อต้องเป็นคอลลาเจน Type ทู เท่านั้นค่ะ
นี่
ว้าวสุดยอด
เลย อยากให้ทุกคนได้ดูแลจริงๆสุขภาพ
เออ
ใช่
สำคัญที่สุด
ครับ
ใช่
เรื่องราวดีๆค่ะจากลิ
ครับผม
ครับ
ตาขอบคุณลิตาค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณ
เวลา
ขอบคุณค่
ค่ะ
หมดครับคุณผู้ชมครับเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงห้านาทีถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ
ะ
ทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ ติดตามย้อนหลังได้นะครับ รายละเอียดขึ้นอยู่ด้านล่าง วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ กับรายกา
พ่อ
พ่อ
ร
บ้านงานเข้
บ้านงานเข้
สวัสดี
าสวัสดีค่
า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ